ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Princess Connect Re: Dive ครับวันนี้เราจะมาพิชิตบอสระดับความยาก Very Hard ครับผมจากกิจกรรม Re:Zero เปลี่ยนเพชรในตัวให้กลายเป็นศูนย์กันนะครับโดยการพิชิตบอสรอบนี้ผมขอเพิ่มความยากให้กับตัวเองเพิ่มดีกว่านะก็คือเราจะไม่ใช้ตัวละคร limited ทั้งหมดเลยนะครับนะโดยทีมแรกครับผมจะเป็นทีมที่ไม่มีตัวละคร limited นะดังนั้นเนี่ยใครที่เพิ่งเริ่มเล่นมาขาดตัวละคร limited อะไรพวกนี้ครับผมสามารถใช้ทีมนี้ในการผ่านด่านได้เลยนะครับและทีมที่สองก็จะเป็นทีมสามัญทั่วไปครับผมสำหรับท่านที่ต้องการมีตัวละครพร้อมอยู่แล้วก็จะสามารถก๊อปทีมนี้เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ อ่ะมาเริ่มกันเลยครับผมในส่วนของ พิทิคุสมารุคัมตี้เดสนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมก็คือบอสครับผมตัวนี้จะเป็นบอสสาย multi นะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราใช้ตัวบอสที่ตัวละครที่สามารถโจมตีหลายเป้าหมายอย่างเช่นตัวของอิริยาครับผมหรืออันนะนะครับผมก็สามารถสร้างความเสียหายได้ดีมากครับ และก็บอสตัวนี้จะโจมตีนะครับผมสร้างความเสียหายกับสองตัวละครหลังนะครับผมนั่นคือตัวของมิสโตะกับอาคาริครับผมสองตัวละครนี้จะเป็นคนที่ตัวละครที่โดน damage หนักที่สุดนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดสองตัวหลังไม่หนาพออันนี้ค่อนข้างจะมีปัญหานะครับ อ่ะตัวละครครับผมตัวของมิสโตะครับผมมิสโตะอยู่ อาร์ สิบเอ็ด นะครับนะใส่ของก็ไม่ full นะแค่ใส่ของเกี่ยวกับการเล่นทีวีเท่านั้นนะครับ อาคาริครับผม อาร์ สิบสอง ครับผมยังไม่ใส่เซนโยนะครับผมใส่ของ full set ครับ อันนะครับผมใส่ของ full set อาร์ สิบสอง ใส่เซนโยแล้วครับ อีเดียครับผม อาร์ สิบสอง ของ full set ยังไม่ใส่เซนโยนะครับ ยูคาริครับผม ยู อาร์ สิบสอง ของ full set ยังไม่ใส่เซนโยเช่นเดียวกันครับทำไมรู้สึกว่าไม่ค่อยจะใส่ของเลยวะอ่ะไม่เป็นไรครับผมลองไปตีดูได้นะครับตัวบอสจะโจมตีสายเป็นโจมตีเวทครับดังนั้นเนี่ยเราค่อนข้างจะใช้ยูคาริครับผมได้ทั้งฮิวและก็กาง barrier ให้ส่วนของปาร์ตี้ได้นะครับ
宴の始まりじゃ。震えろ。
อ่ะมานะครับ ตัวที่โดน damage นะครับผมก็เริ่มต้นเนี่ยอาจจะหนักนิดนึงนะครับ เปิบเปิบขึ้นมานะครับอ่าอาคาริครับ
コードムル、聖なる盾よ。
กลางโล่ปึ๊บนะครับอิริยาทุบซ้ำนะครับ
恐怖しろ。バーミリオンバイト。わらわは不死身じゃ。
ถ้าเกิดรู้กลัวมิสโตะตายขึ้นมาก็กดเร่ง ยู บี สักนิดก็ได้นะครับตรงส่วนนี้ อ่าโอเคนะครับ
一緒に頑張りましょう。
ปึงเข้ามานะครับ
あな、ありがとう。
อ่าโอเคนะครับผมอันนะพี่อันนะใช้ ยู บี ไม่ตายเลยครับผมสบายใจได้นะครับผมบอสตัวนี้นะ
恐怖しろ。バーミリオンバイト。わらわは不死身じゃ。
หวดเข้าไปนะครับ จะมีสถานะเบรกครับผมซึ่งสถานะเบรกเนี่ยก็ทำให้แท่นยืนของบอสตัวนี้เป็นสีเทานะครับผมก็เราจะสร้างความเสียหายได้แรงขึ้นกว่าปกตินะครับ
消えるがいい。感謝する。コードヌル。
いい子ね。どうした？震えろ。聖なる盾よ。コードヌル。
やるではないか。
อ่าโอเคนะครับ
コードヌル。恐怖しろ。バーミリオンバイト。
บักเข้าไปนะครับ
わらわは不死身じゃ。
อ่าเห็นไหมครับผมบอสใกล้เลี่ยงแล้ว เบรกไปแล้วนะครับ อันนาตายไม่เป็นไรครับผม
一緒に頑張りましょう。
ทำความเสียหายได้มากพอแล้วนะครับผมสำหรับอันนาของเรานะครับ
頑張れ頑張れ。
それ感謝するぞ。聖なる盾よ。
อ่าสบายแล้วครับผมอิริยาทุบก็จบแล้วนะครับ
恐怖しろ。バーミリオンバイト。
บังเรียบร้อยครับ
わらわは不死身じゃ。
ผ่านสบายๆเลยนะครับ ความจริงอ่ะถ้าเกิดอันนาไม่ auto ก็ไม่ตายนะครับผมนะปัญหาคือขี้เกียจกดครับดังนั้นอันนาปล่อย auto ไปก็ไม่เป็นไรผ่านก็ถือว่าพอแล้วนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นทีมแรกนะครับผ่านสบายๆเลยนะ โอเค นี่ก็คือทีมแรกครับผมไม่ใช้ตัวละคร limited เลยนะครับผมผ่านสบายๆเลยต่อไปนะครับผมเราจะแนะนำนะครับผมอีกทีมหนึ่งนะเป็นทีมในส่วนของทีม limited ก็แล้วกันนะครับ ทีมนี้ก็จะเป็นทีมที่เราก็เอามาเล่นทั่วไปได้สบายๆเลยนะครับ อ่ะโอเคครับผมอันนี้เราก็ตัดเข้ามานะครับผมในส่วนของทีมที่สองกันแล้วนะครับโดยทีมที่สองครับก็เหมือนเดิมนะครับผมเรายังคงใช้ทีมนะครับผมที่มีตัวในส่วนของทำ damage ได้หลาย target ครับผมนั่นคือตัวของมุยมิครับผมนะแล้วก็ชินบุนะครับและก็ใส่ของมิสโตะครับผมมาคอย heal หมู่นะรวมถึงตัวของจีต้ามาคอยเด้งเกตครับตรงส่วนนี้เนี่ยมิสโตะนะครับผมเราก็สามารถเปลี่ยนออกนะและใส่ยูคาริแทนได้เช่นเดียวกันนะครับนะแต่โอเคเราจะยูคาริมันเป็นอะไรที่ขอมาตรฐานอยู่แล้วดังนั้นผมจะขอเอาตัวของมิสโตะมาใส่แทนกันแล้วกันนะครับ นะ ถ้าใส่มิสโตะมาอาจจะเดี้ยงก็ได้นะแต่ไม่เป็นไรครับผม อ่ะมิสโตะนะครับผม อาร์ สิบเอ็ด นะครับผมมิสโตะตัวนี้ อาร์ สิบเอ็ด นะถ้าใส่เซนโยแล้วนะครับชินบุครับผม อาร์ สิบเอ็ด ใส่เซนโยแล้วนะครับจีต้านะครับผม อาร์ สิบสาม ใส่เซนโยแล้วครับ ตัวของมุยมิครับผม อาร์ สิบสาม ครับ จุนนะครับผม อาร์ สิบสาม นะครับผมใส่เซนโยแล้วนะครับอ่ะโอเคนะครับเราก็อยู่ในเงื่อนไขเดิมนะก็คือ auto นะครับ ปล่อย auto เลยแล้วกันนะครับ อ่ะ ค่อยๆตีไปนะครับผมมาดูความด้วยนะครับหลักๆเลย รอบนี้อายอมรับว่าผมทำแปลกกว่าปกตินิดนึงนะปกติผมจะใส่ยูคาริแทนมิสโตะครับแต่รอบนี้ผมอยากเอามิสโตะมาใส่ดูนะ ดังนั้นเนี่ยมาดูกันนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ
悪く思うな。
อ่าชิโนบุนะครับผมยังไงก็เป็นตัวสำคัญนะครับผมเพราะเพิ่มนะครับผม
安らかに眠れ。
ความเสียหาย
ファントムテラー。
รวมถึง critical นะครับผมและเพิ่มในส่วนของการไอ้และก็ลดเกราะนะครับผมลดเกราะฝ่ายตรงข้ามด้วยสามารถทำความเสียหายได้กว้างขึ้นนะครับ
一緒に頑張りましょう。
助かった。そこです。負けられないんだ。
อ่าและแน่นอนนะครับผมขาดมุยมิไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเป็นตัวทำ damage ที่แรงและก็ตีหมู่ด้วยนะครับ
はあ、テンペストブレー
โอเคนะครับ
ド。痛いの痛いの飛んでけ。
よく切らせてやる。検出せよ、天皇破断
แม่
剣。道を開きな
มิสโตะเราจะรอดหรือเปล่านะครับมาดูกัน
いや、
すごいですね。
อ่ายังไหวอยู่ครับผมแต่ขอกดนิดนึงกันละกันนะครับ
彼方安らかに眠れ。
กลัวไม่ไหวกลัวไม่ไหวขอกดนิดนึงขอกดนิดนึง
ファントムテラー。
花丸あげちゃう。
อ่ะอ๋อกายไม่ได้กดแฮะ
一緒に頑張りましょう。
เมื่อกี้กดแล้วไปอื่นแทนอ่ะโอเคครับ
ありがとな。
ยังอยู่ในขอบ auto ยังอยู่ในขอบ auto ครับ
負けられないんだ。
<laughs>
邪魔だ。
เอาละครับผมเบรกแล้วนะครับ
テンペストブレード。
食らうがやるなお前。
อาจ้ามิสโตะไปแล้วนะครับ
受けてみろ。ビビらせてやる。安らかに眠れ。
บักเข้าไปครับ
ファントムテラー。インフェルノシールド。
อ่าฮะ
悪く思うな。
มาดูกันนะครับว่า
負けられないんだ。
ไหวหรือเปล่านะครับ
次で決めるよ。
すみません。
จีต้าครับผมโจมตีไปเรียบร้อยนะครับ ไหวนะต่อให้มิสโตะไปแล้วนะครับผมก็ยังไหวอยู่นะครับ
食らう。
อ้าว
安らかに眠れ。
ซัดคืนไปอีกหนึ่งทีครับชิโนบุนะครับ
ファントムテラー。やるそこだ。
ต่ออีกนิดนึงครับ
検出せよ、天皇破断
หวดไปครับ
剣。道を開けな魔物ども。
อ่าฮะ
すごいですね。そこです。
จีต้าครับผมซัดอีกหนึ่งทีครับ auto สบายๆเลยนะ อ่ะโอเคนะครับ
よくやるね。
วันนี้ลองของแปลกนะครับผมใส่มิสโตะแทนนะจะใส่ยูคาริมาก็ได้ครับผมมิสโตะมาก็ผ่านเหมือนกันนะครับอ่ะ
次だ次、まだまだ戦い足りないぞ。
ก็ถือว่าผ่านนะครับผมทั้งสองทีมนะ หลักๆตัวละครก็มีประมาณนี้นะครับผมในส่วนของการแนะนำทีมที่ผ่านนะครับใครไม่มีตัวละครตัวไหนนะครับผมก็ลองปรับนิดปรับหน่อยครับผมเพื่อให้ในส่วนของการทำ damage ที่ดีขึ้นตามไปด้วยนะครับวันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้ครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ